สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชื่อมั่นสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นะครับเรามากันที่เรื่องแรกครับโยงไปในเรื่องของการเทคโอเวอร์นะฮะมีรายงานออกมาจากเดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งคนดังนะครับก็ได้มีการระบุเกี่ยวกับสโมสรแมนยูนะเรื่องของการเทคโอเวอร์นะครับโดยเดวิดออนสตีนบอกว่าการเทคโอเวอร์ของแมนยูเนี่ยอาจจะมาถึงในช่วงเร็วๆนี้แล้วก็นักข่าวเนี่ยก็ได้มีการถามเดวิดออนสตีนไปอีกนะฮะว่าเรื่องของกรอบเวลาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนผ่านสโมสรแมนยูเนี่ยจะมีการเปลี่ยนถ่ายเรื่องของการเป็นเจ้าของทีมเนี่ยในตอนไหนนะครับออสตินบอกว่าคุณเนี่ยจะจำเป็นจะต้องจับตาช่วงเวลาในการเทคโอเวอร์นี้ให้ดีนะครับเพราะมันอาจจะมาถึงในเวลาอันใกล้นี้แล้วก็มันจะเป็นช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของสโมสร Manchester United อีกด้วยนะครับเรื่องของเกี่ยวกับมหาเศรษฐีหรือว่ากลุ่มทุนไหนที่ให้ความสนใจเนี่ยมันยังไม่สามารถ confirm ได้นะครับมันก็มีจากหลายๆทิศหลายๆทางเลยนะครับทั้งกลุ่มทุนซาอุนะครับหรือว่าจากฝั่งของอเมริกาเยอะแยะมากมายนะครับที่สนใจเนาะก็รอติดตามกันนะฮะส่วนเรื่องของภายในสโมสรกันหน่อยนะครับล่าสุดทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการปล่อยภาพการฝึกซ้อมออกมาเพิ่มเติมนะครับก่อนเกมในเกมถัดไปนะฮะก็ยังมีการฝึกซ้อมของเฟร็ดเบรอนวิลเลียมนะครับเซียนอิกบาวก็มีการปล่อยกันออกมานะฮะนี่ครับพวกแอนโทนีลองกาในรายของเบนเน็ตนะครับแนวรับดาวรุ่งก็ยังคงร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่แบบต่อเนื่องครับแล้วก็มีโชลาโชริเล่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะก็นี่ฮะมีในรายของโคบี้ไมนูนะครับกองกลางดาวรุ่งที่ทำให้ดีในตอนที่เราเนี่ยไปเตะเกมกระชับมิตรสองเกมที่สเปนนะครับลิซันโดรมาร์ติเนสกลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับกลับมาร่วมทีมแมนยูละนะฮะหลังจากที่มีการพักไปฉลองฟุตบอลโลกกันไปนะครับหลังจากที่คว้าถ้วยบอลโลกนั่นเองก็โอเคประมาณนี้นะครับนี่ฮะพวกทะเลมาเลเซียอารอนบิซาก้านะครับเอริกเซนลุคชอนะครับมาร์ซิยาลนักเตะชุดหลักเนี่ยก็จะเป็นการลงซ้อมแบบเบาๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าเพิ่งทำศึกกันมาแล้วก็อาจะมีลำดับเรื่องของการยกระดับการฝึกซ้อมต่อไปแบบตามขั้นตอนพวกคาเซเมโรวารานนะครับแอนโทนีนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะข้อมูลจากโรมาโน่ครับเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะโรมาโน่บอกว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยไม่ต้องการใช้เงินแบบบ้าคลั่งนะใน ตลาดรอบที่จะถึงนี้ครับหรือว่าในช่วงมกราคมนะฮะเนื่องจากว่าทางตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเขากำลังแบบมีการเปลี่ยนถ่ายหรือว่ามีการขายทางสโมสรให้กับกลุ่มทุนเจ้าอื่นที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการซื้อขายเนี่ยมันจะมีการคิดเยอะหรือว่าหยุดชะงักกันไปก่อนนะครับก็เราติดตามกันนะฮะโรมาโน่ confirm ข้อมูลจะคล้ายๆกับเดวิดออสตีนเลยนะฮะอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจครับที่โรมาโน่กันออกมีการเล่นกันออกมาเนี่ยก็คือเอ่อแมนยูเนี่ยคาดว่าจะไม่มีการทุ่มซื้อเรื่องของการคว้าตัวนักเตะในราคามหาศาลนะครับในตำแหน่งกองกลางซึ่งราคาเนี่ยอาจจะสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนักเตะที่อยู่ในราคาเม็ดเงินขนาดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นในรายของเอนโซ เฟอร์เนสนะครับที่มีการเล่นข่าวจากฝั่งโปรตุเกสว่าแมนยูเตรียมทุ่มซื้อในราคาแบบร้อยกว่าล้านปอนด์โรมาโน่ก็ในมุมมองของทางโรมาโน่เนี่ยผมคิดเห็นแบบเดียวกับโรมาโน่เลยนะก็คือแบบซึ่งมันไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ครับที่แมนยูจะไปทุ่มซื้อในราคานี้นะฮะเพราะว่าเนื่องจากเราก็ทราบกันดีแหละว่าแมนยูกำลังรัดเข็มขัดหรือว่ากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินอยู่พอดีนะครับในตอนช่วงกลางซีซั่นนะครับในรายของมาโลกุสโตนะครับแบ็คขวาของทางลียงเป็นแบ็คขวาวัยสิบเก้าปีเนี่ยเดลี่เมลบอกว่าแมนยูเนี่ยกำลังวางแผนที่จะเซ็นนักเตะรายนี้นะฮะโดยที่นิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นตัวเต็งเหนือกับ Manchester United แล้วนะครับข่าว gossip ออกมาล่าสุดเนี่ยบอกว่านิวคาสเซิลติดต่อไปแล้วนะซึ่งถ้าเกิดแมนยูยังช้าอยู่ก็อาจจะโดนปาดหน้าก็ได้นะครับราคาของแบ็คขวารายนี้อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์ได้นะฮะราคาก็ไล่เลี่ยกับในรายของเจเรมี่ฟิมปงนะที่แมนยูมีข่าวนะครับส่วนข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลือกตำแหน่งศูนย์หน้าที่น่าสนใจเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะข้อมูลจากนักข่าวของ เอ็ม อี เอ็น นะครับอย่างแคซี่อีแวนนะครับได้มีการแนะนำว่ามันมีนักเตะที่คล้ายกับโคดี้กักโปอยู่เหมือนกันนะที่ลงในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเล่นเป็นหน้าซ้ายได้แล้วก็สามารถขยับมาเป็นกองหน้าตัวตรงกลางได้นะครับหรือว่าเล่นในตำแหน่งตัวรุกตัวตรงกลางได้นะครับนั่นก็คือมาเต็งเตรีแยนะครับเป็นนักเตะของทางสโมสรแรนนั่นเองนะครับผลงานโดดเด่นแบบต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะสำหรับแข้งรายนี้นะครับโดยในช่วงซีซั่นนี้ก็ลงไปแล้วสิบสี่เกมนะครับแล้วก็กดไปถึงแปดประตูกับอีกสามแอสซิสต์ผลงานแบบต่อเนื่องแล้วก็เคยเป็นข่าวเบาบางกับแมนยูมาอยู่แล้วบ้างนะครับที่มันน่าสนใจเนี่ยก็คือเรื่องของตำแหน่งจะคล้ายๆกับกักโปนะครับมันก็อาจจะมีการเชื่อมโยงกับแมนยูได้เหมือนกันถ้าเกิดแบบแมนยูกำลังมองหาเกี่ยวกับตัวเลือกแนวรุกเพิ่มเติมกันอยู่นะที่แบบอาจจะไม่ใช่พวกเมมฟิสเดปายชัวฟิลิกเนี่ยก็น่าจะเป็นเตริแยก็ได้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางเทอร์รี่อังลีนะฮะซึ่งเป็นระดับตำนานเลยเนี่ยก็เคยมีการกล่าวชมนักเตะรายนี้ด้วยนะครับว่าเป็นนักเตะที่ดีนะครับเป็นนักเตะที่ครบเครื่องคนหนึ่งนะครับนักเตะที่น่าติดตามผลงานดีในระดับหนึ่งด้วยนะฮะก็มีการยกยอยกย่องกันไปนะครับสำหรับแนวรุกวัยยี่สิบห้าปีรายนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมมองว่าน่าสนใจนะมันเป็น นักเตะที่อยู่แบบนอกกระแสไปเลยที่แมนยูแบบไม่ค่อยมีข่าวคือจริงๆเนี่ยผลงานดีในลีกฝรั่งเศสแหละแต่ไม่รู้นะว่าจะมาทรงดีในอังกฤษหรือเปล่านะครับไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะในเรื่องนั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่านักเตะรายนี้จะมีมูลค่าค่าตัวอะไรอย่างไรนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกกันไปก็คือแมนยูเนี่ยมีข่าวเบาบางมากกับเตลียนะฮะก็รอให้มันมีข่าวแบบชัดเจนก่อนแล้วกันนะครับคอยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันหรือว่ามาเจาะรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่แมนยูก็จะมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับแนวรุกอย่างเช่นผู้ชูอาฟิลิกเมมฟิสเดปายอะไรประมาณนั้นครับส่วนตัวเลือกอื่นๆเนี่ยมันก็แพงเกินไปบางรายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ